ว่าอยู่นิเวศเอ่อที่พ่อบอกนะคะก็คืออยู่มาตั้งแต่ น่าจะแปดขวบแหละ ก็คือทุกคนก็บอกว่าอยู่มาตั้งแต่เด็กแล้วก็ โตมาเรื่อยๆกับการคุยพระคัมภีร์ การคุยพระคัมภีร์ของ ต้องต้องหนู <laughs> ของหนู คือมันคือการ ได้คิด แล้วก็ใส่ประสบการณ์ของเราลงไปในสิ่งที่เราคุยกัน เห็นมุมมองแตกต่างจากการคุยกับเพื่อน อายุใกล้ๆกัน หรือเวลาทำทีมใหญ่ก็กับผู้ใหญ่ เวลาความคิดมันต่างเจนมากๆ เช่น บางทีอาจารย์สุวัสด์ก็มาร่วมวงคุยด้วย บางทีอาจารย์วรรณาก็มาร่วมวงคุยด้วย เวลาคุยกันแบบเนี้ย range ของความ เข้าใจในชีวิตอะมันจะกว้างมาก คือ คุยพระคัมภีร์อาจจะไม่ใช่การคุยข้อความในพระคัมภีร์อย่างเดียว แต่เราสามารถใส่ชีวิตเราลงในการคุยนั้นด้วยได้ และเราจะได้รับความเห็น ที่แตกต่างจาก การนั่งอยู่คนเดียว แล้วหนูได้สิ่งเหล่านี้มาจากนิเวศอธิษฐาน ซึ่งได้มาสิบปี มัน ไม่ไม่น่าจะเป็นสิ่งง่ายในการเข้าใจภายในสองสามวัน เพราะว่า บางทีตอนเด็กหนูอาจจะไม่เข้าใจอะไรเลยก็ได้ แต่ว่าการคิดทบทวนสิ่งเหล่านั้นมาเรื่อยๆมันอยู่ในชีวิตเรา พออยู่ในชีวิตปุ๊บ บางทีผ่านมาสิบปี เราอาจจะเพิ่งเข้าใจในความหมาย ของพระคำที่เราได้อ่านไป เมื่อตอนเราแปดขวบก็ได้ อันนี้คือ สิ่งที่หนูชอบเกี่ยวกับนิเวศ แล้วนิเวศส่งผลต่อการนมัสการยังไง ช่วงหลังๆมานี้นะคะ หนู ฟังเอ่อเป็นนมัสการของ ต่างประเทศเนาะ เอ่อพวก Bethel Elevation Worship อะไรพวกนี้นะคะ Maverick City อะไรคนก็อาจจะรู้จักกัน การนมัสการของคนต่างชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับหนูมาก หนูรู้สึกว่าหนูอินมาก แล้วก็ ฟังฟังไป ทำไมเราถึงอิน ในสิ่งนั้น มีเพลงหนึ่งชื่อ Joy in the Morning นะคะ เนื้อเพลงบอกว่า เราจะมีความยินดีในเวลาเช้า แบบ เรื่องร้ายๆก็อาจจะผ่านเข้ามาก็ได้ แต่พระเจ้ากำลังทำในชีวิตเราอยู่ If he's not good then he's not done แล้วก็บอกว่า he's not done with it yet แล้วทุกสิ่งที่อยู่ในเพลงของเขาที่ทำให้หัวใจหนูอินเนี่ย บอกพ่อหนูอินกับเพลงนี้มากเลยเนี่ยแบบ weeping may endure for the night joy is coming เฮ้ยพ่อหนูอินมากเลย แล้วพ่อก็บอกว่า เออ มันอยู่ในพระคัมภีร์หมดเลย อ้าว แล้วหลังจากนั้นการฟังเพลงของหนูที่มีต่อเพลงฝรั่งเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป ก็จะหาว่าเพลงนั้นที่เขาร้องอ่ะแล้วเราเข้ามาโดยตรงในจิตใจเราอ่ะ มันมาจากข้อพระคัมภีร์บทไหน แล้วหนูก็จะเจอว่าความยินดีจะมาในเวลาเช้าอยู่ในพระคัมภีร์แน่นอนอยู่แล้ว แล้วคุณก็จะประทับสิ่งนั้นไว้อยู่ในใจของคุณ แล้วคุณจะคิดสิ่งนั้นในตอนที่คุณนมัสการ เวลาเราเสพเพลงนมัสการเราก็จะต้องคิดถึงพระคัมภีร์ แม้ว่า เพลงไทยเพลงไทยบางเพลงก็อาจจะมาจากประสบการณ์ของคนแต่งหลายๆเพลงเราก็จะได้ยินมา ความเจ็บปวดความยากลำบากแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆในการนำนมัสการคือการค้นหาความจริงของพระเจ้าในบทเพลง พระนามของพระเจ้าเป็นยังไงในเพลง เพลงที่เราร้องประกาศออกไปด้วยความจริงที่มาจากพระคัมภีร์ที่เรารู้ว่าจริงอยู่แล้วอะ มันจะมีพลังมากแล้วเราก็จะสามารถ นำนมัสการ ได้อย่างอิน จะเห็นความแตกต่าง แน่นอนค่ะ
เด็กเหล่านี้ถูกถูกสอนให้ นั่งคุยเหมือนเมื่อกี้ครับแต่เป็นกลุ่มย่อยๆแล้วสิ่งที่เขาจะต้องมีโจทย์ก็คือว่าจะต้องหาว่า พระลักษณะของพระเจ้าในพระคัมภีร์ตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง